เราจะไปกินซูชิกันค่ะที่เมือง Reno นะคะ รัฐเนวาดาจ้า
มาชน
อ้าวชนด้วยเหรอ
จริง อืม
ดีไหมฟินไหมให้ดูสีแซลมอนที่นี่นะคะ ก็คือสด
แซลมอนซูชิกันเนาะ
ฮัลโหลสวัสดีค่ะกลับมาพบแล้วนะคะในช่อง
Tabbii.K
ร่าเริงมากนะคะ เพราะว่าเราจะไปกินซูชิกันค่ะ ซึ่งไม่ใช่ซูชิธรรมดานะ เป็นซูชิบุฟเฟ่ที่เมือง Reno นะคะ รัฐเนวาดาจ้า เขาได้ดาวเยอะมาก ๆ เลยทุกคนใน Yelp แล้วก็ใน TripAdvisor นะคะ อยู่ในโรงแรมที่ดีที่สุดในเมืองเลย การแย่งซีนเกิดขึ้นหนึ่งโอเค
ช่วยฉีดไง
ดูชุดวันนี้เขานะโชว์เอวเบาๆชุดแทบวันนี้ก็คือแบบเข้ากับชุดวินอะมาด้วยกันอะโอเค
แล้วดูชุดคุณแทบวันนี้นะ
เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ ว่าวันนี้เราจะมีอาหารอะไรกินกันบ้างนะจ๊ะ ไปดูกันค่ะ ซึ่งเมนูที่ร้านนี้นะคะ ราคาจะอยู่ที่ 25.99 ค่ะ ซึ่งเมนูเยอะมากทุกคนดูดิ
เลิศ
จะมีทั้งแบบเป็นนิกิริก็เป็นคำๆนะคะ นิกิริก็จะมาเป็น2คำนะคะ เห็นไหม ซึ่งมันจะมาเป็นแบบวางเป็นคำๆ อันนี้ก็เป็น long roll ค่ะ ยาวนะ long and hand roll นะคะ แล้วก็มี hand roll นะคะ เดี๋ยวเราจะลองสั่งมาแบบอย่างละอันอย่างละอันอย่างละอันนะคะทำไมเรากินเยอะขนาดนี้เราไม่อ้วนคะคุณโนบตัวดีตัวเดิมนะคะ
เข้าแล้ว เข้าอีกแล้ว
อามารี High Fiber นะ
<laughs>
เข้าอีกแล้วเพราะเรากินเราไปไหนเราก็ต้องพกไง
พกไว้
ตัวนี้มันเป็นไฟเบอร์จากธรรมชาติทุกคน คือแทบกินเป็นประจำ กิน1ซองก่อนนอนหรือว่าจะกินระหว่างมื้ออาหารก็ได้นะคะ ใครที่แบบอยากจะแบบกินข้าวไปแล้วอยากให้อิ่มเร็วก็กินระหว่างมื้อเลยก็ได้นะคะไม่ต้องกลัวเลยสำหรับคนที่แบบกินไฟเบอร์แล้วไม่ถ่ายอ่ะตัวเนี้ยถ่ายแน่นอนนะคะ 2ซองก็ได้นะสำหรับไฟเบอร์ตัวนี้
อืม ใช่ อืม วันหนึ่งกิน2ซองก็ได้นะทุกคน
ใช่
เพราะว่าสามารถกินได้บ่อยตามต้องการ เพราะว่ามันเป็นไฟเบอร์ธรรมชาตินะคะ แล้วก็ไม่มีน้ำตาลด้วยนะ
ที่สำคัญอร่อยด้วย
1 วันทานได้สูงสุด2ซอง แล้วก็ถ้าใครที่ธาตุหนักนะคะ การรับไฟเบอร์ไปเยอะๆอย่างเงี้ย ต้องกินน้ำด้วย คือถ้ากินไฟเบอร์เข้าไปแล้วน้ำไม่พอเพียงอ่ะ มันก็จะแบบไปติดอยู่ในลำไส้อยู่ดี
ใช
เพ่ราะฉะนั้นเนี่ยอย่าลืมทานน้ำเยอะๆนะคะ
แทบอะกินมาเป็นปีละตั้งแต่ออกมาแรกๆตั้งแต่คุณแอมให้ลองนะคะก็คือยังไม่เปลี่ยนใจก็ยังกินตัวนี้อยู่นะคะรสกีวีทุกคนไม่หวานมากอะคือกินแทนแบบน้ำหวานได้เลยอะ
อืม อืม อืม
แคลต่ำมากแล้วก็ไม่มีน้ำตาลด้วยนะคะตัวนี้อ่ะโอเคเดี๋ยวขอตัวกินข้าวก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวจะมารีวิวอันนี้ให้ดู
หน้าตาน่ากินเหมือนเจ้าของไม่เหมือนคนสั่ง
มาเราจะมาเริ่มกินกันนะคะคำแรกนะคะของแท็บเป็นแซลมอนนะของคุณนกกินอะไรอ่ะ
Spicy tuna roll ตอนแรกนึกว่ามันจะไม่เผ็ดนะคะ
แต่เผ็ด
สรุปคือเผ็ด
เฮ้ยของก็ spicy tuna roll
อร่อย อร่อยมาก
แล้วคือราคาพอๆกับโออิชิเลยปะ
ใช่ราคาดี
แล้วนี่นะคะอยากให้ทุกคนดู
ราคาเดียวกับโออิชิบุฟเฟ่เลย700
แทบกินเป็น
แทบกินเยอะมาก
ใช่อันนึงเนี่ยเป็นอันนี้อะไรนะ spider roll ก็จะเป็นปูนิ่มทอดนะคะและอันนึงจะเป็นเทมปุระอันเนี้ยโรยไข่ปลามาด้วยค่ะคาเวียร์
ขอชิมนะคะ
รสนี้อร่อยนะช่วยกันกินได้เลยเพราะเดี๋ยวจะสั่งเพิ่ม รสนะ
อร่อยมาก
ไส้ในจะเป็นปูอัดนะคะ top ด้วยอะโวคาโดแล้วก็ top ด้วยปลาไหล ฟังมาก
แล้วเขาโรยคาเวียร์มาให้จุกๆเลย
เขาโรยคาเวียร์มาเยอะมากให้ดูสีแซลมอนที่นี่นะคะก็คือสด
แซลมอนซูชินะคะ
อร่อย
นี่มาดูอันนี้ดีกว่า
อะไรอ่ะ
ของ Nobluk
อันนี้คือ upside down shrimp นะคะ หน้าตาก็คือเลิศ เทมปุระ crystal shrimp ซาชิมิ crab เทมปุระ shrimp แต่เราต้องพยายามกินอันนี้ให้หมดก่อน
One scallop and yellowtail.
ทุกคนให้คุณนบรีวิวเลยทูน่าเป็นไงสดไม่สดบอกตรงๆ ดีไหมฟินไหม
อร่อยมาก
คำที่ฉันจะกินต่อไปนี้ก็คือนี่ กุ้งครึ่งตัวนะคะแล้วก็มีข้างบนเป็นปลานะคะแล้วก็มีนี่ไข่ปลาคาเวียร์ค่ะ ฟินมาก
เรากินยังคุ้มแล้วเนี่ย
ของพี่วินนะคะน่ากินมากก็คืออะไรวิน upside down ปลาไหลนะคะอุนางิ scallop หอยเชลล์แล้วนี่ก็ คือสั่งอุนางิมาแล้วนะคะปลาไหลนะคะแล้วข้างในอ่ะเป็นไส้ soft crab นะคะ ราคาคุ้มมากคือ
อร่อยมาก
สั่งอีกแล้วจ้ะก็คือสั่งไม่หยุดกินให้ดูอันนี้อีกอันหนึ่ง
นุ่น สมควรคุ้มแคลมาก
แต่เรากินเยอะขนาดเนี้ย เราไม่กลัว
กินแตกๆตัวไม่แตกเพราะเรามี
ใช่เพราะเรามี อามารีค่ะ
ไฮไฟเบอร์1
เรากินบุฟเฟ่ต์ใช่ไหมเราอยากกินคุ้มเราก็เลยไม่อยากจะกินระหว่างมื้ออาหารนะคะ
ใช่เราไปกินหลังอาหาร
แต่ว่าปกติเราจะกินระหว่างมื้ออาหารเพราะว่ามันจะช่วยให้อิ่มขึ้นทิ้งไฟเบอร์ไว้ในน้ำประมาณ
อือฮึ
3-5 นาทีไฟเบอร์จะพองตัวทุกคนพอมันพองตัวแล้วเราดื่มเข้าไป
แล้วก็อิ่ม
เราก็จะอิ่มง่ายขึ้นนะคะ
แต่ว่าถ้าใครที่แบบอยากทานจุเหมือนเราอะแต่ว่าไม่อยากแบบท้องอืดหรือว่าแน่นท้องอะไรอย่างเงี้ยก็ทานตัวเนี้ยหลังอาหารนะคะก็จะช่วยแบบขับล้าง
ใช่ ขับล้างดีท็อกลำไส
ไล่ เขาเรียก้ว่าไล่ผีออกจากตัวมื้อนี้เสร็จอาจจะต้องกินแล้วเพราะเมื่อวานทั้งหอยนางรมทั้งปูทั้งอะไรไม่ออก
ใช่ ไม่ออก
ไม่ออกผีไม่ออก
แต่อันนี้คืออร่อยมากเลยนะกินอันนี้ก็คือคุ้มแล้วอะ
อันนี้อร่อยจริง
ถ้าเทียบกับค่าอาหารที่เนี่ยจานหนึ่งอะอย่างต่ำก็14เหรียญ15เหรียญอยู่แล้วแต่ว่าอันเนี้ยคือ25เหรียญแล้วเราสั่งกันแบบขนาดเนี้ยถ้าไปร้านซูชิธรรมดาก็คือ
จริง มี50-60อ่ะต่อคนอ่ะ
เมืองไทยอะเหมือนโออิชิอะบุฟเฟ่อะ ประมาณนั้นเนาะ
แต่ว่าอร่อยกว่า
อร่อยกว่า
เพราะว่าเขาทำตอนเราออเดอร์เลยแล้วเขาก็ยื่นให้เลยแบบรวดเร็ว
ใช่ แต่จริงๆอะอยากนั่งโต๊ะเพราะอะไรรู้ป่ะมุมจะถ่ายให้คุณผู้ชมอะก็คือจะสวยกว่านี้แต่ว่านี่ก็คือ
โบเบ้มาก
มาคุณนบเอาตรงหางเลย
ไม่เอาฉันเอาเนี่ย
ได้ ตรงหางอร่อยสุดนะรู้ปะ
ไม่ชอบ
เพราะว่ามันมีกรอบๆอ่ะมันต้องตรงหางแหละ
ห่างก็ห่างมาชน
เอ้าชนด้วยเหรอ
จริง
โอม
คุณแฮปกินเยอะมากนางสามารถกินซูชิได้แบบเยอะมากๆซึ่งถ้าเป็นมื้ออื่นเป็นอย่างอื่นที่แบบไม่ถูกปากอะแฮปกินน้อยมากเลยนะ
ใช่ใช่ แฮปกินวันละมื้อ
แต่ว่าวันนี้แฮปกินเหมือนแบบ
โกรธใครมา กินโหดไหมโกรธใครมา
ชดเชยตั้งแต่ ต้นทริปที่แบบไม่ค่อยได้กินอะ แล้วก็มากินมื้อนี้ก็คือแบบ
มันอร่อยอ่ะมันปังมาก
ชดเชย จริงมันอร่อยจริงทุกคน
แซลมอนที่นี่นะก็คือสีสวยมากแต่เขาไม่ได้ให้ข้าวเยอะนะเขาให้ข้าวนิดเดียวดูดิเห็นไหม โชยุ มา
อืม
ดูไส้
เขาให้ไส้แบบไม่ห่วงเลยอ่ะ
ไส้แบบไม่ห่วงนี่ก็คือไฟแมนนะคะที่คุณนุ่นสั่ง
สั่งตามคุณวิน
มาแล้วค่ะอีก2คำที่สั่งนะคะ
ทุกคนเราจะปิดตำนานท้อง Nobluk ด้วยคำสุดท้าย
<laughs> นี่นะคะก็คือไฟแมน hand roll นะคะซึ่งอันเนี้ยก็จะมีแซลมอนด้านบนนะคะด้านในจะเป็นเทมปุระนะคะราดด้วยแบบ spicy sauce นะคะนี่พี่วินมาขโมยแล้ว
โห กินกันได้ไงวะ
ผิด คุณจะเป็นเทมปุระแล้วก็จะเป็นทูน่าด้วยนะทุกคนเห็นไหมนี่
เทมปุระทูน่าข้างบนเป็นแซลมอน มีอะโวคาโดด้วยนะคะ
วินแต่คืนนี้เราต้องยิมนะ
คิดถึงเรื่องการไปยิมแล้ว
ทูน่า tender
มึงยิมแบบรอกูด้วยค่ะ
อิ่มมากแล้วเนี่ย แต่อยากกิน โอเค กินข้าวเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะไม่ลืมที่กินอันนี้ค่ะอมารีไฮไฟเบอร์นะคะ ตัวนี้เป็นไฟเบอร์ธรรมชาตินะคะ
Nobluk ด้วย1ซองค่ะ
ตัวนี้ผสมน้ำแล้วละลายง่ายมากทุกคน
แต่ว่าแนะนำน้ำอุณหภูมิปกตินะคะ แต่ว่าถ้าเลือกไม่ได้ผสมน้ำเย็นก็ได้ไม่เป็นไร
ใช่เพราะนี้เราเลือกไม่ได้เขาเทน้ำแข็งให้แล้ว
ใช่
ฝรั่งงงว่าทำอะไร ก็เลยบอกไปว่ามันคือไฟเบอร์
ฝรั่งก็มีไฟเบอร์ แต่ว่าไม่ปังเท่าอมารี
เนื้อไฟเบอร์อ่ะดีมากๆ ไม่เป็นก้อนนะคะ
บีบมะนาวลงไปด้วยเพื่อความอร่อย
หรอ มีบีบมะนาวด้วยหรอ
ประเทศไทยชอบอะไรผสมผสม
ผสมผสมฮะ
ใช่ ชอบผสมมั่วๆขึ้นมา สดชื่น
นี่ ก็คือกินได้เลยกินง่ายมากนะคะ
เพราะสามารถสั่งซื้อได้เลยนะคะ ที่เพจนี้อมรีไทยแลนด์จ้า
อมรีไทยแลนด์นะฮะ หรือว่าจะเข้าไปดูใน IG เขาก็ได้เหมือนกันนะฮะอมรีไทยแลนด์
เอมี่กิติยาอมรีไทยแลนด์ ฝากไว้ให้หมดเลย
<laughs>
ทุกอันทุกช่องทาง
ฝากไว้ให้หมดทุกอย่างเนาะ
เข้าเก่ง เงินเที่ยวอเมริกาก็คือ <laughs> เงินนาง
หลอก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 สำหรับอาหารที่นี่นะคะ
ล้อเล่นล้อเล่น
ก็คือราคาค่อนข้างถูกมาก 25.99 แต่อาจจะมีบวกทิปเข้าไปอีกนิดหน่อย ทิปปกติแล้วจะอยู่ประมาณ 15 18 ถึง 20% นะคะ แล้วแต่การที่จะให้แล้วแต่เราจะให้เลยนะคะส่วนทิปก็คือประมาณ
ก็30 เหรียญ
30 เหรียญนะคะ อันเนี้ยก็คือรวมทิปรวมทุกอย่างแหละ ก็ตกอยู่ประมาณเท่าไหร่
990
1,100 1,100ก็คือแบบคุ้มแล้วอะ
คุ้มมาก
คือวันนี้ก็คือ
คุณวินกับคุณแท็บคุ้มมาก
คุ้มมาก โอเคสำหรับคลิปนี้นะคะ ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แบบนิดนึงนะคะ แล้วมาเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ อยากให้ได้ไปทำอะไรกับคุณนุ่นที่ไหนเมื่อไหร่อะไรยังไง เมนมาบอกกันหน่อยนะคะ
แต่ขอร้องว่าอย่าเม้นว่าอยากให้กลับไทยขอร้อง
ไป โอเค ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย